เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดตตารางเงินเข้าประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ รวมรับทั้งเดือนนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท แต่ว่าแต่ละสิทธิ์นั้นจะได้รับเท่ากันหรือไม่นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนเดือนเมษายนนะคะ กระทรวงการคลังโอนวงเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ซึ่งจะได้รับวงเงินคนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท โดยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างมาดูกันนะคะ เริ่มกันที่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยบขส.รถไฟ ขสมก.รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่ มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทนะคะ สำหรับวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนที่สามารถกดเป็นเงินสดได้จะมี สอง วงเงินคือเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติม และเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนเมษายนปี หกเจ็ด นะคะโดยท่านจะต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม หกหก เป็นต้นไป โดยต้องเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าตามเงื่อนไขนะคะ เบื้องต้นครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนต่อติดต่อกันเป็นระยะเวลา สาม เดือนจะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบัน ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนแต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะได้รับการสนับสนุนค่าใช้ไฟฟ้าในวงเงินไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนส่วนลดค่าน้ำประปานะคะจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีได้ตั้งแต่ สิบห้า มีนาคม หกหก เป็นต้นไป โดยต้องเป็นผู้ใช้น้ำประปาตามเงื่อนไข กรณีใช้น้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะได้รับการสนับสนุนในวงเงิน หนึ่งร้อย บาท โดยส่วนเกินต้องชำระเองนะคะ กรณีใช้น้ำประปาเกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องเป็นผู้จ่ายค่าน้ำประปาเองทั้งหมดนะคะรวมสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนประจำเดือนเมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท อัปเดต ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด